สบายดีป้าลุง พบช่องน้องมอสคือเก่าลุงเอ้ย มื้อนี้เฮาก็อยู่บ้านโพนผางบ่ บ้านหยังก็ บ้านโพนผาง บ้านหยังนี่แหละ ป้า ตัวไหลเลย ไหลบักใหญ่หนึ่ง ประมาณว่า 6 เฮกตาร์ 8 เฮกตาร์นี่แหละ จักเฮกตาร์
บ่ฮู้ ประมาณ 4-5 เฮกตาร์
4-5 เฮกตาร์ น้องคูณว่า เฮาเลี้ยวไปอันยังน้อยว่าซั่น 4-5 เฮกตาร์ยังว่าน้อยบ่ลุงเอ้ย มื้อนี้คือว่าเฮาขึ้นมาปลูกบักโมอยู่บ้านโพนผางบ่ลุงเอ้ย มากันสี่คน แล้วก็เขาพ่อเฒ่า เฒ่าเขาอันป้าลุงน้องคูณ ตอนกำลังสิไปปลูกลุงเอ้ย ขึ้นมาตั้งแต่ 5 โมง 4 โมงกว่า ขี่รถขึ้นมาก็ประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าลุงเอ้ย ฮอด ฮะ ทีนี้ไปใช้นี่นะ ครั้งแรกของน้องมอสเลยได้ที่แบบว่ารู้จักแบบว่ามาปลูกบักโมนะ เฮาเป็นบ่เป็นนะลุงเอ้ย ได้ใช้น้องคูณเฮ็ดมันก่อนนะ มันสิแล้วอยู่บ่ได้ก็หลายแท้ อันนี้ยังว่าเดิ่นน้อยบ่ลุงเอ้ย เดิ่นใหญ่น่ะแนมสุดสายตาว่าซั่น
ปลูกประมาณ 10 คนนี่
ปีกายเจ้ามาปลูกจักคนปีกายนี่ ปีกายนี่จะมาปลูกจักคนปีกายนี่ <coughs> ถ้าลุ้นนำกันบ่ลุงเอ้ย ว่าสิปลูกเป็นหรือปลูกบ่เป็น <laughs> ก็บ่ฮู้ตอนนี้ ในหมู่ครึ่งคู่ <laughs> ป้า ไปปลูกไสนี่ ไปปลูกสวนผู้ขึ้นลงมาบ่
ในแตงโมค่ะ ในแตงโม
<laughs> ว่ามันตั้งหลายอีหลีเลยนะ แบบว่าปลูกกันตามแบบว่าคูอ้อยเขาเจ้าบ่ลุงเอ้ย เขาเจ้าปลูกอ้อยแล้วตอนนี้ เขาปลูกอ้อยเสร็จแล้ว แล้วเขาก็สิมาหนีบในหมู่ใส่บัดนี้ <coughs> เขาใส่จั่งใดก็มันน้องคูณ เป็นหว่างเป็นหว่างบ่ หรือใส่เป็นแถวเรียนเลยฮะ
เขาใส่ตามคู่แบบว่าเขาปลูกอ้อยรุ่น
อันถมลงแล้วบ่นี่นะ
เน็บลงเลย
เออ เดี๋ยวถ้าเบิ่งน้องคูณเฮ็ดบ่ลงไง <coughs> ป้า ไกลเติบไปนี่ บ่ได้น้อยเด้น้องคูณนี่ ข้อยว่า
ถ้ามันเก็บมันจะสิจักมื้อแล้ว
ขี่รถมาก็เฮิงเติบ ป้า ไปไกลหน่อย มีอยู่ปลูกอยู่ สอง สี่ หก แปด แปดคนลุงไง อันผู้ที่ใส่กระวุธนะ เจ้าของสวนวะนะ เจ้าของสวนบ่หรือเจ้าของหยัง เจ้าของนาบ่
อันนั้นอยู่ดอก
ตัวนี้กำลังปักลุงไง เออ เจ็บคนเจ็บหัวมือเลย แบบว่าปัก เกี่ยวเส้นเด้อ แบบว่าเขาปักเป็นร่องเป็นร่องมาลุงไง เออ ถือเสียมมาสับจุบสับจุบเลยเนาะ เออ ป่าเอาลุงไง เดี๋ยวให้น้องคูณปักให้เบิ่งป้าลุง เมื่อย ได้แต่นี่ไปหาพุ้นป้าลุงเอ้ย มื้อนี้ได้ครึ่งหนึ่งยังดีเนาะ ป้าโต กว่าฮอดนาเฮาอีกเด้นี่ ป้าโต หลายกว่านาเฮาอีกนี่
น่าจะนะ 3 เฮกตาร์ อันนี้ 8 เฮกตาร์
8 เฮกตาร์ ประมาณมื้ออื่น มื้ออื่นมื้อฮื้อบ่จักได้เมือ
มื้ออื่น มื้อฮื้อพุ้นแหละ
ดินยังแห้ง เฮาได้คิดเงาะเดี๋ยวย่านมันบ่ขึ้น ขึ้นบ่
มันบ่ทันฮอดเวลามันขึ้น
บ่ทันฮอดเวลาว่าซั่น ไคดอกคนหลายอยู่ เรียนแถวครับลุง ขุดตามร่องอ้อย แม่นพังตามร่องอ้อยละ แล้วก็จะปลูกอ้อยใส่แล้ว โอ้ย แถวนี้นะ เฮาขุดตามร่องมัน <coughs> โต เฮาคิดว่ามันสิบ่ออก มันสิออกหรือมันบ่ออก บ่ฮู้บ่ลุงเอ้ย เอาในใส่สองในแล้วก็ถม แล้วก็ย่างไปอีกจักประมาณหว่างสามก้าว <laughs> สี่ก้าวบ่ลุงเอ้ย โต ใส่แต่ละสองในสองใน เฮาคิดว่ามันสิบ่ออก มันแห้งอีหลี ป้าลุงเบิ่งก็มันสิบ่ออกแล้วนี่ <laughs> เฮาก็ยังว่ามันบ่ออกป้าลุงเอ้ย เบิ่งถ้าลุ้นนำกันอีก 3 เดือน 4 เดือนข้างหน้าป้าลุง มันสิออกหรือมันบ่ออก เฮาสำหรับน้องมอสเองนะ น้องมอสว่ามันสิบ่ออก เพราะว่ามันบ่เคยปลูกจักเทื่อ ใส่สองในสามใน คนแปดคนป้าลุงเอ้ย เป็นจั่งใดฮะ บ่ เมื่อย ป้าโต สุดหัวแต่พวกก็สิกลับแล้วป้าลุงเอ้ย ป้า เพื่อสิแล้วเบิด
กี่เปอร์เซ็นต์เด้อ
<laughs> ป้า แต่ละคราวเดียว บ่คราวเติบ หลายเติบป้าลุงเอ้ย ปักเบิดแล้ว
มันบ่ทันลงมา
หากะฮอดหลักที่ปักไว้ ไม้ปักไว้ ไคแต่มันบ่แดด คันแดดน่ะสักสิเมื่อย มื้ออื่น กะว่ามื้ออื่น มื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นแล้วป้าลุงเอ้ย มื้ออื่นแล้วว่าซั่น 8 เฮกตาร์ป้าลุงเอ้ย ฮอดบ่ 8
พูดตั้งแต่ผู้ยังบ่เบิดยังหมู่ก็ได้ เบิ่งว่า
เบิ่งกูผู้ เบิดสวนมื้อนี้
<laughs> หมดสวน
เบิดสวน คนละถุง
ป๊าด จักปุกอันนี้นะ จักปุกอันนี้นะ
จักป๋อง
จะได้บ่ครับ หมู่เจ้า หก
หก
หกนี่ยังบ่พอได้นี่ ป้า 50
ป๊าดโต
ได้เบิ่งนี่
โอ้ย
บ่ มันพออยู่แล้วนี่ เฮาปลูกห่างได้นี่ สิเอาห่างไว้เด้อสุ มันได้สองรถสามรถ
เบิดจักกำนะจ๊ะนะคุณ จะเบิดจักกำเลย
สาม
สามกำเลย สามกำ
รถละ 50 50 50
รถละ 50
150 ล้าน
ป๊าดโต ได้บ่ฮอดครึ่งลงมารอบแลง ได้บ่หลายปานใด โอ้ หลายเติบเลยเนาะ รอบแลงเนาะ คันรอบเช้าน่ะกะว่าแล้ว มื้อนี้คันแล้วก็ได้เมือลง มื้อนี้นอนอยู่พี้ มื้อนี้เฮานอนอยู่พี้ มื้อนี้คันแล้วก็สิได้เมือ ในหมู่ครึ่งคู่ ได้หลายเติบ เต็มลงเลย โอ้ ได้หลายสมควรเนาะ รอบแลงสินี่ เจ้าว่าคันได้รอบเช้าน่ะเกือบครึ่งผู้ยัก ตอนนี้กำลังสิเมือแล้ว มันค่ำแล้ว บืนมาตั้งแต่เช้าๆ ตอนเช้าก็หนาวหนาว โขกพัดลม มื้อเช้านี่ขี่รถขึ้นมาจนสะบั้นลงเลย เสื้อสองตัวก็เอาบ่อยู่มื้อเช้านี่ อิหยัง เออ เออ โอ้ อาหารแลงเฮาสิเป็นหยังนี่ ต้มมาม่าอะไร อาหารแลงนี่ ต้องใส่มามี่ มามี่ มาม่า ปลาแดกบ่มีเนาะ ตำมาม่า ตำเส้นล้น เส้นล้น อันนั้นดิน มันเป็นดินดาก มันคุรุคุรุอยู่ มีก้อนแข็งๆ มาลงเลย อันนี้ไข่แน่ดินพง 8 เฮกตาร์ หิวข้าวเลยตอนนี้ กินข้าวส้มผักรอบเที่ยง โอ้โห ขนาดย่างมาหารถก็ยังไกลแล้วนะ บ่ได้น้อยๆ เลยนี่นะ ปีกายนะ เออ ดินมันซุ่มนะนี่ แต่สิงามอยู่ ปลูกหมู่เลย อันนี้ดินมันมีแต่ดินดาก คุณลุงเอ้ย คุรุคุรุอยู่ก้อนแข็งๆ เอามือปักลงนั่น โอ้ มือจนหมุนเบิด จนเอาลำอ้อยเอา มื้ออื่นถือเสียมมา คันมีเสียม เออ เขาจะอาบน้ำอันนี้บ่ เออ งามอีหลี
เดี๋ยวมาหาแต่ก่อน